สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ TRAP Channel นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปที่ 2 ต่อจากไอซีรีส์ที่เราจะมาวิเคราะห์ว่าลูกเล่นของใน starter ที่เป็นตัวเริ่มต้นของภาค D เนี่ยเขาให้อะไรบ้างข้อมูลทั้งหมดขอขอบคุณนะครับเพจไทยแวนการ์ดคลับนะก่อนอื่นก่อนไปดูไอในของใน SD02 เนาะก็จริงๆมันมีอันที่เขาเขียนว่าแก้ไขอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็น 17 ใบอันเก่ามัน 15 ใบ เราก็จะเพิ่มอีก 2 ใบเข้าไป ก็คือตัวของ promo นะครับ จริงๆไส้ในค่อนข้างเหมือนกันหมดนะไส้ในไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ มาดู promo ก่อนครับ 2 ใบแรกนะครับ มี text active ในช่อง rear guard once per turn เขา1 soul 1เลือก unit ของคุณ 1 ใบที่มีคำว่าเดียโบรอสนะครับขอดูก่อนอีเดียโบรอสนี่ครอบคลุมถึงตัวหน้ากล่องไหมนะครับตัวหน้ากล่องก็ชื่อเดียโบรอสยู ในชื่อการ์ด unit นั้นบวก 10,000จนจบ turn ก็คือเขาจ่ายเพื่อ จ่าย cost เพื่อปั๊มพลัง แล้วก็เมื่อ unit โจมตีถ้าอยู่ในสถานะ ฮึดนะครับ ขอเรียกว่าฮึดนะง่ายดี คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้จนจบการต่อสู้นั้นเป็นเกรด2ที่ดูดีนะเอาจริงๆตัวนี้เป็นเกรด2ที่ค่อนข้างดูดี คือเทคบนน่ะ บทจะใช้ก็ได้ใช้แหละ แต่อีเทคล่างเก่งกว่า เทคล่างดีเลย เทคล่างดีระดับหนึ่งเลย แล้วก็จะมีเกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เมื่อลงสนามถ้าใน soul คุณมีการ์ด5ใบหรือมากกว่า ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเลือก rear guard แถวหลังของคู่แข่งหนึ่งใบ retire นั้น ใบนี้ แอบเฉยๆคือใส่ไว้ก็ดีมันไว้ตัดเกม แต่ว่าถ้า มันไม่ได้must have ขนาดนั้นในการใช้เท่าไหร่ มันแต่ถามว่ามีไว้ไหมมีไว้มันก็ดี มันก็ดีแหละ แต่ว่าไม่แบบโอ้ไอ้เหี้ยกูต้องมีนะ starter นะ อนาคตอาจจะแบบอาจจะต้องใช้มากกว่านี้ก็ตามนะครับ อันนี้นะ starter เนาะก็ถือว่าเป็นสองตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็น combo ให้กับสายมันแน่นอนแหละแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเอาไว้เป็นตัวตัดเกมนะครับ อาจจะต้องดูสายอื่นในอนาคตกันอีก ทีหนึ่งว่าจะแบบมีอะไรที่เสริมกับตัวนี้หรือเปล่า ชุดที่ 2 จะเป็น clan สีน้ำเงิน จริง ๆ มันจะออกเป็นม่วงๆด้วยนะครับ ก็นั่นแหละจริง ๆ มันคือพวก clan สไปอะไรพวกนี้นะครับสไปเกียร์อะไรพวกนี้อ่ะดูกันเลยแล้วกัน ตัวเกรด3นะครับ ที่เป็นตัวหลักในหน้ากล่องเลยแหละนะ มันมี2เทคมีเทคบอกว่าเมื่อ ใน auto ในช่อง vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase คุณจะเข้าสู่สถานะ พลังบุกชั่วอึดใจจนจบ turn อ่ะมีอันนี้นิดหนึ่ง unit บางตัวจะได้รับการเสริมพลังเมื่อคุณอยู่ในสภาวะพลังอึดชั่วอึดใจก็คือ ฮึดอะเรียกว่าฮึดแล้วกันมีพลังฮึดแล้วก็มีเทคหนึ่งในช่อง vanguard เมื่อโจมตีถ้าคุณอยู่ในสถานะไอพลังบุกชั่วอึดใจเรียกฮึดนะขอเรียกว่าฮึดแล้วกันพลังฮึดนะครับ soul blast 5 stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณอ่ะอันนี้ค่อนข้างจะเห็นได้เด่นชัดเลยว่า มันจะมีการที่แบบถ้ามี soul เยอะก็สามารถ stand มาใช้งานได้ มาดูเกรด2ตัวนี้กันหน่อย auto เมื่อนี้ลงสนามในช่อง vanguard นำ rear guard จากของคุณจาก ของคุณเราเข้าสู่ soul หนึ่งใบจั่วหนึ่งอันนี้อาจจะต้องมีการ set board กันนิดหนึ่งเพราะว่าต้องนำ rear guard ของเราเข้าสู่ soul แล้วก็จะมีบอกว่าในช่อง rear guard ใน continue ถ้า อยู่ในภาวะพลังพืชนะครับอยู่ในบวก 5,000 ก็จะปั๊มพลัง Spike Brother แล้วก็ตัวต่อมามี text auto เหมือนกันเมื่อลงสนามนะครับไอ้ลงสนามบนช่อง vanguard เลือกการ์ดจาก soul เราหนึ่งใบ call ใบนั้นลงช่อง rear guard แถวหลังช่องกลางของคุณก็คือ call ลงหลัง van และ soul charge หนึ่งก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนี้เอาออกเกรด2เอาเข้าแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ถ้าคุณอยู่ในฐานะฮึดบวก 5,000 นะครับ แล้วก็จะมีตัวเริ่มก็จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่ถูกเอาออกแหละพอ ride ทับปุ๊บ ride ไหลนี่ออกมา พอเกรด2 ride ทับเกรด1ปุ๊บก็ไหลเนี่ยกลับเข้าไปแล้วก็จั่วหนึ่งก็ฟินฟิน win win ดีนะ แต่โดนยิงขึ้นมาก็ชิบหายเหมือนกันนะครับ ตัวเริ่มเทคเหมือนกันไม่มีอะไรมากนะ ride ทับตัวเริ่มหลังจั่วหนึ่งแล้วก็มีเทคเกรด3ตัวนี้ auto เมื่อลงช่อง rear guard soul charge หนึ่ง จากนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานะฮึด counter blast หนึ่งอยู่ในบวก15,000โอ้โหปั๊มอย่างเดียวปั๊มแบบปั๊มเลยเทเลย ก็ถ้าจะเห็นนะนี้มาจากโครงของเกียร์นะครับ ก็เป็น steampunk นะ แล้วก็ ใบนี้วานิลาครับหวานเจี๊ยบไม่มีอะไรเลย ตัวต่อมามีเทคเป็นเกรด2 auto เมื่อเข้าสู่ guardian ของคุณ counter blast หนึ่งบวก5,000เป็นเอสเซก็ ทำให้ shield เป็นหมื่นแหละเกรด2เข้าความหนึ่ง shield หมื่น ตัวต่อมาครับ auto ในช่อง rear เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost ถ้า vanguard ของเราชื่อบรูซ อ่ะไปดูได้ชื่อบรูซไหมอ่ะ ชื่อบรูซก็คือตัวนี้ vanguard ของเราชื่อบรูซคือตัวนี้ปึ๊บ นะครับ Soul blast soul charge หนึ่งและถ้าคุณอยู่ในฐานะฮึด soul charge อีกหนึ่งก็เป็นตัวที่ เสริม soul ให้มัน go on ไปถึง soul 5ที่มันจะลุกแถวหน้าได้ ตัวนี้น่าจะมาจาก Spike Brother นะ ถ้าดูแล้วก็คือเหมือนลักษณะละครสัตว์ แล้วก็ไอ้ขออภัยไม่ใช่สไปเพลมูนผู้ผิด ตัวต่อมา PG อันนี้ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะออกมาเป็นสายหนัง steampunk นี่ก็จะเป็นธีมเก่าของเกียร์นะครับ จะเห็นเลยว่าเขาก็รวมๆมา อันนี้ over trigger ไม่มีอะไรมากคิจิคอน โอ้ น่ารักนะ ถือกล้อง iPhone ด้วยไม่ใช่ RPG นี่กล้อง iPhone นะอันนี้ก็สไปมาจากสไปเห็นได้ชัดเลยนี่พวก succubus ของสไปนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะกูล succubus เนี่ยได้เห็นว่าเป็นพวกแบบปีศาจปีศาจผู้หญิงอ่ะแล้วก็จะมีใบเวทที่ใช้ก็ไว้ soul charge 2ดื้อๆโง่ๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก จะเห็นว่าตัว deck อะตัว deck นี้นะ พยายามจะ go on skill Vanguard หมดเลยนะครับ จะ go on ให้ skill ให้ Vanguard หมดเลย เพราะว่าพอเริ่มต้น ride phase ของคุณน่ะถ้า unit นี้เข้าสู่สถานะปุ๊บคือไอฮึดชั่วอึดใจ แต่ทีเนี้ย ถ้าเราอ่านดีๆอ่ะมันบอกว่าเมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ คุณจะเข้าสู่สถานะ แปลว่าถ้าเริ่มต้น ride phase และกู ride ทับ text ก็หายนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดเทคก็คงจะหายตามไปด้วย เพราะว่าเริ่มต้น ride phase มันคือตัวนี้ พอเรา ride มันหายไงพอมันหายปุ๊บมันก็เลยไม่ฮึดแล้วนะครับ แต่ถ้ายังมันยังอยู่ต่อตัวเดิมมันก็ยังฮึดแต่ก็อย่างว่าแหละนะ เพราะมันมีไอตัวของ Persona Ride เนี่ยก็เลือกเอาแล้วกันชั่งน้ำหนักว่าเราจะเล่นกับอะไรกันแน่ เพราะไม่งั้นอะไรไม่งั้น soul มันเต็มเร็วแน่ๆแหละ ถ้าเข้าใจไม่ผิดคือ soul เต็มเร็ว แล้วก็โจมตีอ่ะมันจะพยายามทุกทำมันจะพยายามให้เล่นกับไออาการฮึดเนี่ย แล้วก็เกรด1เกรด2 support แน่นอนคือบวกตัวละ 5,000 หรือแม้กระทั่งตัวนี้ก็ตามที่ สามารถ soul charge ได้แล้วก็ counter blast 1จนบวก 15,000ได้คือ มันพยายามยังไงก็ได้ให้ deck มันอะ go on ไปถึง soul 5ให้ได้ เพราะจะเห็นว่าตัว soul charge เยอะมากนะครับหนึ่งในตัวเริ่มในตัวประมาณเกรด2เมื่อกี้ก็ได้ไอตัวเกรด1เมื่อกี้ก็ได้เป็น2เนี่ยตัวนี้3 4แล้วก็จะมีไอตัว ไอกวาพิเศษที่ไปใช้5 6คือยังไงก็ตามมันต้องเก็บตัวเดียว ถามว่า skill ประมาณนี้มีข้อเสียไหมมีนะ ถ้าสำหรับใครที่ ไม่ได้ชอบเลยอ่ะไม่ได้ชอบการที่ มันต้องหวังเพื่อพึ่งท่านี้อันเดียวอ่ะ deck เนี้ยจะน่าเบื่อสัตว์ starter อันนี้จะเป็น starter ที่น่าเบื่อสัตว์นะครับ อันนี้เราพูดถึงในกรณี starter เราไม่ได้พูดถึงกรณีที่รวมชุดมาแล้ว หรือมี booster มาแล้วนะ อันนี้เราพูดถึงกรณี starter เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันจะหวังพึ่งอี boost เนี่ยคนเดียว คนเดียวจริงๆ มันจะหวังพึ่งคนเดียวจริง ๆ แล้วก็ boost เองมันพึ่งพาตัวเองไม่ได้ มันต้องให้คนอื่นอ่ะอาศัยมัน แล้วก็ ระดับหนึ่งคือ รักษาสภาพสนามคงไม่ต้องอะไรขนาดนั้น แต่ว่า อาจจะต้องแบบมีตัวเล่นจริง ๆ ถ้าไม่มีตัวเล่นจริง ๆ อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีตัวอย่างเกณฑ์1เกณฑ์2เนี่ย ในบนมือเราเลยอย่างเงี้ย หรือว่าไอตัวที่เป็น ธีมของ steampunk เนี่ย มันก็จะไม่ได้ค่อยมีประโยชน์อะไรกับตัว deck เลย แต่ว่าตัว deck เนี่ยอย่างที่บอกครับ คือมันจะเล่นกับการท่า wave เพราะเราเห็น skill boost อะไอตัว boost อะรู้เลย มันบอกว่าเมื่อมันโจมตีก็คือซ้ายละซ้ายตีขวาตีนะครับ ซ้ายอ่ะสมมติอันนี้10,000ก็เป็น15,000 15,000ตีสองตัวซ้ายขวาตีนะครับ van ตี van ตีปุ๊บ soul blast 5ก็ stand แถวหน้าขึ้นมาอีกสองตัว starter ตัวนี้เป็น starter ที่ เรียลุกอะเอาง่ายๆ แล้วก็มีพลังในการตีแค่นั้นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลคือมันอาศัยกับเทคนิคเนี้ยค่อนข้างเยอะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้คือเอาจริงๆมันอย่างว่าด้วยความมันเป็น starter นะเออมันก็อาจจะแบบฟังแล้วแบบมันทำไมมันทำได้แค่นี้วะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็น starter ครับ อยากให้เข้าใจตรงนี้ไว้เหมือนกันอ่ะประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ